ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นของช่วงที่สองของวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายนครับเรามาอัปเดตกันที่ความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของทางด้าน พีที ประจวบ เอฟซี ครับได้ทำการเปิดตัว หก ผู้เล่นใหม่ครับเข้าร่วมทีมเตรียมที่จะลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับสำหรับความเคลื่อนไหวของต่อพิฆาต พีที ประจวบ เอฟซี นั้นครับล่าสุดสโมสรได้จัดการเสริมทัพคว้าตัวทางด้านรัตนัยสองแสงจันทร์สารัตกัญญาโรจน์จิรพันธ์ผาสุขันธ์ศิริศักดิ์ไพดงพันธมิตรประพันธ์และทางด้านสารัตปองสุวรรณครับเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการในศึกไทยลีกในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยคนแรกครับก็คือทางด้านรัตนัยสองแสงจันทร์ครับผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบแปด ปีครับย้ายมาจากการท่าเรือ เอฟซี คนที่สองครับก็คือทางด้านเจ้าฟาร์มครับสารัตกัญญาโรจน์มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีครับย้ายมาจากเมืองทองยูไนเต็ดคนที่สามครับก็คือทางด้านจิรพันธ์ผาสุขันธ์ครับลินเซนวัย ยี่สิบเก้า ปีครับย้ายมาจากหนองบัวพิชญเอฟซีเลยครับส่วนคนที่สี่ครับก็คือทางด้านศิริศักดิ์ไพดงครับในรับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับอดีตกัปตันทีมจากทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดคนที่ห้าครับก็คือทางด้านพันธมิตรประพันธ์ลิมเซนวัย สิบเก้า ปีครับอดีตเด็กปั้นของทางด้านฉามชนชลบุรี เอฟซี โดยฤดูกาลล่าสุดครับลงเล่นในกับสมุทรปราการซิตี้คนสุดท้ายครับก็คือทางด้านสารัตปองสุวรรณครับเบกไซวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับย้ายมาจากสโมสร บีจี ปทุมหลังจากที่ผ่านการยืมตัวร่วมทัพต่อพิฆาตทั้งสองซีซั่นหลังสุดนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สองครับถือว่าเป็นข่าวดีของทางด้านแฟนบอลชาวไทยกันเลยครับเมื่อล่าสุดเป็นข่าวดีของทางด้านเจ้าแบงค์ศุภณัฐ เหมือนตาครับล่าสุดมีลุ้นที่จะลุยลีกอังกฤษครับหลังได้มีการเปลี่ยนแปลงกฎลงทะเบียนของนักเตะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยสำหรับทางด้านลีกของทางด้านลีกอังกฤษครับได้พิจารณากฎใหม่ครับเตรียมที่จะเปิดให้นักเตะครับที่ไม่ผ่าน Work Permit ครับได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนชิพครับรวมไปถึงลีกวันและลีกทูอีกด้วยเลยครับล่าสุดเลยครับมีการรายงานมาจากทางฝั่งของทางด้านสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับโดยเตรียมที่จะอนุญาตให้สโมสรฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกครับและทางด้านแชมเปี้ยนชิพสามารถที่จะลงทะเบียนนักเตะครับที่ไม่ผ่านกฎของทางด้าน จี บี อี เพื่อที่จะยื่น Work Permit ได้แล้วครับสูงที่สุดถึงสี่รายในแก่ทางด้านลีกวันลีกทูสามารถลงทะเบียนได้ทีมละสองคนด้วยกันเลยครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับสาเหตุครับที่มีการเปิดโอกาสครั้งนี้ครับเนื่องจากทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับมองว่าสโมสรจะได้เข้าถึงผู้เล่นที่มีความสามารถในระดับนานาชาติเพิ่มมากขึ้นซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไปเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับประเด็นดังกล่าวครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของนักฟุตบอลไทยครับโดยเฉพาะทางด้านเจ้าแบงค์ศุภณัฐ เหมือนตาครับที่ตกเป็นข่าวเลยครับว่าจะไปค้าแข่งกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้โดยก่อนหน้านี้ครับก็จะทำให้เขาสามารถลงเล่นได้ทันทีโดยที่จะไม่ต้องถูกยืมตัวไปค้าแข่งในลีกของทางด้านลีกอื่นซะก่อนเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมครับได้ออกมาประกาศยืนยันอีกครั้งเลยครับว่าได้ปล่อยตัวทางด้านมิกกี้ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับย้ายไปร่วมทีมการท่าเรือ เอฟซีอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับของสโมสร บีจี ปทุมนั้นครับโดยล่าสุดครับได้ประกาศยืนยันที่จะปล่อยตัวทางด้านปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับตัวรุกของทีมชาติไทยครับย้ายไปร่วมทีมการท่าเรือ เอฟซีอย่างเป็นทางการครับเพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวครับของทางด้านสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซีครับทีมแข่งในศึกไทยลีกสองครับที่ล่าสุดได้ประกาศคว้าตัวทางด้านยูกิบัมบักครับแข้งชาวญี่ปุ่นครับอดีตแข้งของทางด้านช้างศึกยุทธทีชุดคว้าโควต้าขึ้นสู่ลีกสูงสุดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสอง จากทางด้านสโมสรลำปาง เอฟซีครับกลับมาร่วมทัพอีกครั้งเลยครับซึ่งโดยสำหรับผลงานของทางด้านยูกิบัมบักนั้นครับในฤดูกาลล่าสุดครับเจ้าตัวลงสนามให้กับทัพรถม้ามรกตครับไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นัดยิงไปได้หนึ่งประตูเลยครับซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านยูกิบัมบักนั้นครับก็ได้ออกมากล่าวเลยครับหลังได้ย้ายกลับมาหลังเลขในลีกไทยอีกครั้งเลยครับว่าทีมแรกครับที่ผมได้เข้ามาเล่นที่ไทยนั่นก็คือสุพรรณบุรีเมื่อผมได้กลับมาครับจึงมีความสุขมากเหมือนได้ย้อนกลับไปถึงบรรยากาศเก่าๆกับที่นี่ผมมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซีครั้งครับผมก็รู้สึกขอขอบคุณมากสำหรับโอกาสที่ได้กลับมาเล่นที่นี่ครับผมจะซ้อมให้หนักครับเพื่อที่จะตอบแทนสโมสรให้ได้โอกาสครั้งนี้ครับและหวังว่าแฟนบอลครับจะให้การต้อนรับและมาดูแลผมลงเล่นในสีเสื้อของทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซีครั้งพวกผมครับจะคอยจะตอบแทนพวกคุณด้วยผลงานทั้งหมดแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านช้างศึกกันหน่อยครับล่าสุดได้ออกมาแถลงความพร้อมก่อนที่จะสู้ศึกในเกมอุ่นเครื่องที่จะพบกับทีมชาติไต้หวันเองนะครับโดยทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับนำโดยทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมโดยทางด้านเจ้าเจชนาธิปสงกระสินกองกลางของทีมครับร่วมแถลงข่าวเตรียมความพร้อมที่โรงแรมของทางด้านเดอะรีดครับประเทศไต้หวันก่อนการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครับในวันที่ สิบหก มิถุนายนที่จะพบกับทีมชาติไต้หวันครับที่สนามกีฬาแห่งชาติของทางด้านเกาสงนั่นเองนะครับซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือของทางด้านทีมชาติไทยครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าต้องขอขอบคุณไต้หวันครับที่อุ่นเครื่องกับเราคิดเลยครับว่าจะเป็นเกมที่ดีครับแม้จะอยู่ในช่วงของปิดฤดูกาลเรานำผู้เล่นสี่คนจากซีเกมมาผสมผสานกับนักเตะตัวเก่าครับอย่างทางด้านกัปตันทีมของเราครับก็คือทางด้านเจชนาธิปเราต้องการผลการแข่งขันที่ดีครับการอุ่นเครื่องที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เราทำได้ไม่ดีครับจึงต้องเน้นเป็นพิเศษเรื่องของผลการแข่งขันเลยครับอย่างไรก็ตามครับเรื่องของฝนครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับผมชอบฝนอยู่แล้วครับหากสนามสภาพดีครับคงน่าจะไม่มีปัญหาเย็นนี้ครับเราก็จะไปซ้อมที่สนามจริงครับเราจะต้องรอดูกันอีกทีเลยครับว่าเรามีเวลาเตรียมความพร้อมพอสมควรเราต้องฝึกซ้อมตามที่เราต้องการเราต้องการเล่นได้ดีและเอาชนะทั้งสองเกมทั้งหมดเลยครับ ซึ่งในขณะที่ด้านกัปตันทีมชุดนี้ครับอย่างทางด้านชนาธิปสงกระสินครับกัปตันทีมของทีมชาติไทยครับได้ออกมาเปิดใจเช่นกันเลยครับว่าเกมกับไต้หวันครับเรามาเยือนเป็นเกมยากสำหรับไทยครับหลายคนครับคงคิดว่าเราคงเอาชนะง่ายๆครับแต่ฟุตบอลไม่มีใครรู้ล่วงหน้าครับเราอยากที่จะชนะอยู่แล้วครับสุดท้ายครับอยู่ที่ผลการแข่งขันครับหากเราเล่นได้ดีและแพ้ครับมันเป็นเกมที่แย่หากเล่นและไม่ดีครับและชนะทุกอย่างก็ดีไปหมดพรุ่งนี้ครับเราต้องดีทั้งสองอย่างครับทั้งฟอร์มการเล่นที่ดีและผลการแข่งขันที่ดีครับอย่างที่บอกครับว่าแม้สนามอาจจะมีฝนตกลงมาแต่เราสามารถเล่นสนามเดียวกันครับคงอ้างไม่ได้เลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ